สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเราพามาดู อะไรบางอย่าง ที่ คนมีแมคโครไม่พึงประสงค์ครับ กลิ่นมันแรงมาก แล้วก็คอยหมั่นสังเกตด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของเราครับ อันนี้ อันนี้เมื่อวาน เราก็ถ่ายคลิปให้ดูแล้ว อันนี้เรามาล้าง มันเกิดจากสาเหตุอะไรเรายังไม่รู้นะ สาเหตุที่มันดองโคลนไว้เยอะหรือว่าอันนี้ไว้เยอะหรือเปล่า อันนี้มันเริ่มโล่งออกแล้ว วันนั้นมา เราอัดฉีด ตอนเช้ามาเราก็โอ้ ไม่สบายใจ ใครรู้บ้างว่ามันเป็นอะไรครับ อันนี้ฝั่งนี้ยังยังไม่เสร็จ มันเยอะมาก เราแค่ เอาดินออกเฉยๆ เดี๋ยวเราพามาดูครับ ส่วนส่วนไฟท้ายเราซื้อมาใส่หมดแล้ว ตรงนี้เราก็ ใส่ เรียบร้อย ทีนี้พามาดูครับ นี่ไม่รู้ว่าจะหมดเยอะหรือว่าหมดน้อยหรือว่าหมดเท่าไหร่เราไม่รู้ครับ ตัวเดิน ตรง นี้ครับ นี่เห็นไหม ไม่ล้าง หรือว่ามันหมดสภาพ นะมันไหลปกๆเลย กลิ่นมันแรงมาก หยดตรงโซ่พอดีครับ เขาเรียกว่า ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ตรงนี้เราถอดดูแล้วครับ มันจะมีไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ แต่มันหยดตรงซีลกรุ๊ปเขาว่าซีลกรุ๊ป ดีเราเจอก่อน ก่อนจะออกไปทำงาน ถ้าเกิดมัน น้ำมันมันหมดจากตัวเดินเนี่ย เพราะตัวเดินเนี่ยมันใส่น้ำมันแค่สามลิตรเองนะ ถ้ามันหยดเดินไปเรื่อยหมดหมดหมดก็ทำให้ เฟืองมันแตก หมดเยอะเลย อันนี้ โชคดี เรามาล้างปุ๊บมันก็แตกเลยอะ ล้างล้างปุ๊บอัดฉีดปุ๊บน้ำน่าจะแตกนานนะหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าน้ำมัน น้ำมันตัวเดินมันยังยังไหลอยู่ ถือว่ามันยังไม่แห้ง นี่ครับ คอยมันตรวจสอบตอนเช้ามา ก่อนทำงานครับ ก้มดูก่อนเลยเนี่ยสำคัญมาก ถ้าลงโคลนลงอะไร มันจะได้กลิ่นเลยครับ ตรงนี้ กลิ่นไม่ได้ไกลเลยครับ ตัวเดินเนี่ย ระวังกันด้วยครับ อันนี้เราไปซื้อมาแล้ว เดี๋ยวพามาดู ซื้อได้แค่น้ำมันครับ <laughs> ซีลซีลยังไม่ได้ไปซื้อมา เราใช้น้ำมันตัวเดินก็ จี แอล ขีดห้า เบอร์เก้าสิบนะ ของเทรนครับ เราก็จะเปลี่ยนสองข้างเลย พอใส่ซีลฟังนี้เสร็จเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ เปลี่ยนใหม่หมดเลย เดี๋ยววันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวช่างมา เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันว่าวิธีการเปลี่ยน เป็นยังไงถอดออกมาอะไรมันชำรุดบ้าง จอดครับ ช่วงนี้ไม่มีงาน